สวัสดียามเช้านะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่นุกถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแหละ แต่เพิ่งได้เอามารวบรวมรวบรวมลงตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่นุกกำลังนอนอยู่เลย นอนอยู่บนที่นอน ปกติก็จะตื่นสายไง แต่วันนี้ต้องลุกขึ้นมา ตรวจร่างกายหรือว่าส่งการบ้านคุณหมอด้วยนะครับนี่ครับดูครับ ยังไม่ตื่นนะเนี่ย ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้ประมาณตีห้า ตีห้าห้าสิบเก้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักหน่อยจะมีเสียงนาฬิกาปลุก อ่า นี่เห็นไหม ปิดเสียงนาฬิกาปลุกแล้วครับผม ไม่เอาผมจะนอน ผมจะนอนก็เลยหานาฬิกาปลุก หานาฬิกาปลุก นี่นะครับคำหานาฬิกาปลุกจนเจอครับอ่า นี่คำหานาฬิกาปลุกจนเจอแล้ว นี่แต่ก็ดีที่ตื่นนะครับ นี่ครับ ตื่นขึ้นมาเราก็จะ พับผ้าพับผ้าห่มนะครับ ผ้าห่มก็ เอามาจากเอาเอาเอามาเองเอามาเองอ่ะนะครับ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นนี่ นะครับ ก็งวงเงียงวงเงียขึ้นมาอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังพับพับผ้าห่มอยู่ แล้วก็มีขยะอีกเยอะแยะมากมายเลยต้องเก็บ เพราะว่านุกจะเป็นคนที่ค่อนข้าง เรียบร้อยนะ อ่ะผ้าห่มเสร็จแล้ว หมอนเสร็จแล้ว เราจะไปไหนกันต่อดีนะครับ อ่าปิดกล้องก่อนนิดนึงสองนิ้วเบาๆเปิดรับ อากาศที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ตอนกลางคืนก็ยืนชมดาวได้ตอนเช้าอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม ตึกร้างครับ นี่ ซูมเข้าซูมออกมัน เอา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  ส่วนลูกหูลูกตามันมีความสุขนะนี่ถึงขั้นตอนที่สำคัญครับการส่งการบ้านของคุณหมอนะครับผม วัดความดันอันแรกเลยนี่วัดความดัน จริงๆแล้วที่ถ่ายมาเมื่อเช้าก็มันก็ผ่านหมดแหละนะครับแต่ก็จะถ่ายให้ มันเป็น ที่เราส่งเราเราเราจะต้องส่งให้คุณหมอตลอดไงเขาจะได้ดูอาการเรา ก็จะมีวัดความดันด้วยวัดความดันที่ตอนนี้กำลังพันแขนอยู่ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ วัดอุณหภูมิวัดไข้เนี่ยที่นุกกำลังจับอยู่ วัดอุณหภูมิด้วยวัดไข้ด้วย นี่ก็ยัดเข้าไปจุกกุแลเลย นะครับก็รอรอจนกว่ามันจะเตือนนะครับ นี่ แล้วก็ ที่นุกจับเมื่อกี้นะครับเมื่อวานอาจจะพูดผิดวัดค่าน้ำตาลนั้นวัดขาวัดวัดค่าน้ำตาลในเลือดมาสั่น ว่าผิดครับ วัดค่าออกซิเจนในเลือดนะครับผม ไม่เคยตรวจเนาะอันนี้คือการเก็บเก็บขยะ ขยะวางไว้คือเอาตรงนอนไม่หลับครับตอนกลางคืนน่ะ นอนหลับหลับตื่นตื่นก็ลุกขึ้นมากินนั่นกินนี่ มันก็เลยนี่แหละตามที่เห็นสภาพนี่แหละขนมเยอะมาก แต่มันก็ไม่เชิงที่ขนมที่เรากินไม่ได้นะเราก็กินขนมที่เรากินได้ ถามคุณหมออะไรเงี้ย ฟิชโชอย่างเงี้ย นะครับ อืมอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นการกินอาหาร อาหารอาหารเที่ยง ถ้าเราไม่ผิดนะเพราะว่าอาหารเช้าเมื่อเช้าอ่ะไม่ได้ถ่ายไว้อืมอันนี้จะเป็นอันนี้ข้ามมาถึงเที่ยงเลยกินอาหารเที่ยงนะครับผมก็ โอเคปกตินะครับรับรสดีเอ้ยอ่าใช่รับรสดีแต่ว่า รู้สึกว่ามันจะยังไม่ค่อยมีกลิ่นมาก ยังไม่ได้รับรับรับกลิ่นมากมายนะครับผมตอนนี้ก็จมูกก็ ประสานกับกลิ่นยังไม่ได้แต่ว่าวันนี้ดีอย่างหนึ่งกินยาหนึ่งเม็ด เพราะว่าโอ้โหมาวันแรกกินยาหนึ่งวันอ่ะเกือบยี่สิบเอ้ยยี่สิบกว่าเม็ดอ่ะ อืมวันที่สองก็ลดลงเหลืออยู่ประมาณสิบวันที่สามก็เหลือเม็ดเดียว นะครับ แต่ยานี่ง่วงนอนมากจะบอก ง่วงนอนเป็นยาอย่างที่ง่วงนอนที่สุดแล้ว อืมนะครับนี่อันนี้ก็ช่วงเย็นแล้วช่วงเย็นแล้วนะครับผมก็ นี่มาบ๊ายบายขอบคุณพี่พี FC นะครับช่วงเย็นนะครับก็ไม่มีอะไรมากช่วงเย็นก็น่าจะนอนดูหนังนะครับเปิด ประตูนี่ช่วงเย็นๆอันนี้น่าจะประมาณ ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นแล้วแหละ นี่ นะครับมุมสุดท้ายมุมที่ชอบมายืนที่สุดเลยคือคือมุมนี้นี่มุมนี้เลย นะครับขอบคุณทุกคนครับ รักทุกคนนะครับ
Ó. Black Jerry vai mandar, hein? Desse jeitinho. Ó.
Vai. Oxi. Oxi. Cadê o tan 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 tan?
<laughs> Ó o beat envolvente, ó. Vai. Ó. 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 Vai. Ó. Caralho. Ó. Ó. Pesado. Ó. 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 Vai. Ó. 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 <laughs> Vários homens, bomba, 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 bomba aqui. Vários homens, bomba, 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 bomba lá.
Vários homens, bomba, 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 bomba aqui. Vários homens, bomba, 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 bomba lá.
Hoje eu tô pesadão, carregando vários pentes.
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย แม่ลูกสาวไผคือมังงามแท้ลา หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา ไอายบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโพะตามตรงองค์หลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทย ถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย คงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
สวัสดี อืม เหงาอ่ะ พอดีว่าเราอ่ะเป็นรุ่นน้อง เอ เอฟ แล้วทีนี้เราเพิ่งมาอยู่แค่สองวันเอง เราก็เลยโคตรเหงาเลยอ่ะ เลยหาเพื่อนคุย เราก็เลยอยากจะมาถามเธอนี่แหละ กระดุกกระดิกก็ไม่กระดุกกระดิก คุยก็ไม่คุย คุยเป็นเพื่อนเราหน่อยสิ นายอยู่มาตั้งนานน่ะ นายเหงาหรือเปล่า หืม เหงาเหมือนเราไหม ตอบหน่อยสิ อย่าหยิ่งนะ ไม่ตอบหน่อยเหรอ ถ้าไม่ตอบฉันจะแก้ผ้าเธอแล้วนะ